พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์นักบิน เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันของประเทศไทย นับเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์เป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประสบนิกรด้วยพระปรีชาสามารถอันหลากหลาย โดยเฉพาะด้านอากาศยานและการบิน ซึ่งพระองค์ท่านสนพระราชหฤทัยด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานมาตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ขณะยังดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถในด้านการบิน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินที่มีความชำนาญในการบังคับอากาศยานชนิดต่างๆ ทั้งอากาศยานการทหารและอากาศยานพาณิชย์ พระองค์ทรงเริ่มฝึกบินการบินที่โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยทรงเริ่มฝึกบินเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช วัน เอช และเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช วัน เอ็น และหลักสูตรเฮลิคอปเตอร์โจมตีติดอาวุธของกองทัพบก ต่อมาทรงเข้ารับการฝึกการบินเฮลิคอปเตอร์แบบ ยู เอช วัน เอช ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา และทรงฝึกศึกษาเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ เอฟ ไฟว์ และทรงเข้ารับการฝึกการบินในหลักสูตรการบินรบชั้นสูงกับเครื่อง เอฟ ไฟว์ ที จนสำเร็จตามหลักสูตร โดยพระองค์ท่านมีชั่วโมงการบินทุกประเภทรวมกันทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมง นอกจากนั้นทรงศึกษาการบินแบบใหม่เพิ่มเติมสม่ำเสมอ โดยทรงเข้ารับการฝึกบินกับเครื่องบินใบพัด ณ โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ และทรงฝึกบินกับเครื่องบินไอพ่นแบบ ที เทอร์ตี้เซเว่น และ ที เทอร์ตี้ทรี และจบหลักสูตรนักบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูง รวมชั่วโมงบินกว่า สองร้อย ชั่วโมง ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ที่ทำการบินกับเครื่องบินกองทัพอากาศเกือบทุกรูปแบบ หลังจากจบการศึกษาแล้วได้ทรงนำความรู้มาจัดทำหลักสูตรการฝึกบิน และทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินให้นักบินขับไล่ และนักบินของกองทัพอากาศ โดยพระองค์ได้ตั้งพระราชหฤทัยอย่างแน่วแน่ว่า จะทรงถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพอากาศและประเทศชาติมากที่สุด ด้วยทรงรักการบินเป็นชีวิตจิตใจ ประกอบกับทรงพระวิริยะอุตสาหะเป็นที่ตั้ง ทรงสามารถปฏิบัติการบินได้ครบ สามพัน ชั่วโมง อยู่ในเกณฑ์ที่จะทรงสามารถเป็นครูผู้ฝึกภาคอากาศของเครื่องบินโบอิ้งได้ ดังนั้นกรมการขนส่งทางอากาศจึงได้ออกใบรับรองในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศ และตำแหน่งครูฝึกเครื่องช่วยฝึกบิน สำหรับเครื่องบินแบบโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันแม้พระองค์ท่านจะมีพระราชกรณียกิจมากมาย แต่พระองค์ท่านยังทรงสละเวลาเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการบินตำแหน่งนักบินที่หนึ่งของบริษัทการบินไทยอย่างสม่ำเสมอ